ตำนานผีแม่หม้ายบ้านโคกดง เรื่องเล่าจากชาวบ้าน ตอนที่หนึ่ง ลางร้ายก่อนฟ้าสาง บ้านโคกดงเป็นหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งอีสาน รายล้อมด้วยป่าละเมาะและป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ปลายฤดูฝน อากาศเย็นผิดปกติ กลางคืนเงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดชัดเจน คืนหนึ่งก่อนฟ้าสาง ชาวบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆ ลอยมากับลม เสียงนั้นเหมือนดังมาจากทางป่าช้า ไม่มีใครกล้าออกมาดู เช้ามาทุกคนคิดว่าเป็นเพียงเสียงสัตว์ แต่ความเย็นวาบในใจกลับไม่หายไป ไม่กี่วันต่อมา คำปุ่น ชายหนุ่มโสดวัยสามสิบ ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านของตัวเอง นอนนิ่งเหมือนคนหลับ ไม่มีบาดแผล ไม่มีสัญญาณการต่อสู้ หมอวินิจฉัยว่าเป็นหัวใจวาย แต่คนเฒ่าคนแก่กลับพากันส่ายหน้า เพราะก่อนตาย คำปุ่นเคยพูดไว้ว่า เขาฝันเห็นผู้หญิงมานั่งปลายเตียงทุกคืน ตอนที่สอง ฝันซ้ำของคนเป็น หลังงานศพคำปุ่น ความผิดปกติเริ่มชัดขึ้น ผู้ชายหลายคนในหมู่บ้านเริ่มฝันคล้ายกัน ฝันว่ามีผู้หญิงผมยาว หน้าซีด ยืนมองอยู่ข้างเตียง บางคนฝันว่าเธอเอื้อมมือมาแตะอก ความรู้สึกเย็นเฉียบ เหมือนจับก้อนน้ำแข็ง สมพร เพื่อนสนิทของคำปุ่น เล่าว่า ทุกคืนเขาจะตื่นตอนตีสาม เหงื่อท่วมทั้งตัว หายใจไม่ออก เหมือนมีอะไรมาทับอก และมักได้กลิ่นอับ คล้ายกลิ่นดินชื้นในห้อง ทั้งที่บ้านเขาไม่เคยอับมาก่อน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย ผู้เฒ่าคนแก่เริ่มกระซิบคำเดียวกันว่า ผีแม่ม่ายกำลังออกหาเหยื่อ ตอนที่สาม ศพที่สอง ไม่ถึงสองสัปดาห์ พ่อล่า ชายวัยกลางคน พ่อม่ายที่นอนคนเดียว เสียชีวิตลงในลักษณะเดียวกัน เขาซูบผอมลงอย่างรวดเร็วในช่วงก่อนตาย บ่นเสมอว่า กลางคืนมีคนมานอนเบียด ตัวเย็นจนสะดุ้งตื่น แต่ขยับตัวไม่ได้ คืนที่พ่อล่าเสียชีวิต มีคนเห็นเงาผู้หญิงใส่ชุดดำ เดินผ่านทุ่งนา มุ่งหน้าไปทางป่าช้า แต่เมื่อส่องไฟไปดูก็ไม่พบใคร รอยเท้าบนดินชื้นหายไปกลางทาง ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ความกลัวเริ่มปกคลุมทั้งหมู่บ้าน ผู้ชายเริ่มไม่กล้านอนคนเดียว ตอนที่สี่ บ้านนี้มีผู้หญิงล้วน หลังศพที่สอง ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกประชุมด่วน มีการทำพิธีผูกแขน เรียกขวัญ และเริ่มใช้วิธีป้องกันแบบโบราณ ทุกบ้านเขียนป้ายติดหน้าบ้านว่า บ้านนี้มีผู้หญิงล้วน บางบ้านเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาแขวนไว้หน้าประตู ผู้ชายหลายคนถึงขั้นทาลิปสติกก่อนนอน เพื่อหลอกผีแม่ม่าย เสียงหัวเราะปนความกลัวดังขึ้นในวันแรก แต่เมื่อค่ำลง ทุกคนต่างปิดประตูเงียบ ไม่กล้าออกจากบ้าน คืนนั้นเอง มีเสียงร้องไห้ดังชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เหมือนมาจากกลางหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครกล้าเปิดประตูออกไปดู ตอนที่ห้าศพที่สามและคำยืนยัน แม้จะป้องกันเต็มที่ แต่ก็ยังไม่ทันการ ลุงแสง ชายวัยห้าสิบกว่า ถูกพบว่าเสียชีวิตตอนหลับ เป็นศพที่สามภายในเวลาไม่ถึงสองเดือน ครั้งนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธอีกแล้ว ทุกคนเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา หมอผีจากหมู่บ้านใกล้เคียงถูกเชิญมา เขาบอกว่า วิญญาณผู้หญิงที่ตายทั้งที่ยังมีแรงอาฆาตกำลังออกหาคู่ไปอยู่ด้วย หมอผีชี้ไปทางป่าช้า และบอกว่า ผีตนนั้นวนเวียนอยู่แถวนั้นมาตลอด คืนเดือนมืด หมอผีทำพิธีใหญ่กลางลานหมู่บ้าน จุดเทียน จุดธูป เรียกชื่อดวงวิญญาณ เสียงสวดดังปนกับเสียงลมแรงผิดปกติ หลายคนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ไกลๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้ป่าช้า ผมยาวปลิว ทั้งที่ไม่มีลมตรงจุดนั้น หมอผีบอกให้ทุกคนอย่าหันไปมองตรงๆ และตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อพิธีเสร็จ ลมสงบลงทันที ความเงียบกลับมาอย่างน่าประหลาด ตอนที่เจ็ด ความสงบที่แลกมาด้วยความทรงจำ หลังจากคืนนั้น ไม่มีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตเพิ่มอีก เสียงร้องไห้ยามดึกหายไป ทุกอย่างเหมือนกลับสู่ปกติ แต่ชาวบ้านหลายคนยังฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นเป็นครั้งคราว เธอไม่ได้น่ากลัวเหมือนก่อน เพียงยืนมองอยู่ไกลๆ ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป คนเฒ่าคนแก่เตือนลูกหลานเสมอว่า ถ้าฝันซ้ำ ฝันร้าย อย่านอนคนเดียว อย่าลบหลู่ของที่มองไม่เห็น ตำนานผีแม่หม้ายบ้านโคกดง จึงยังถูกเล่าต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อเตือนใจว่า บางสิ่งในโลกนี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า